นี่คือเรียลิตี้เกมที่มีผู้เข้าแข่งขันมากที่สุด บนพื้นที่การแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด เพื่อค้นหาชุมชนชาวนาต้นแบบที่ดีที่สุด Farm Channel ร่วมกับ กรมการข้าว และโตโยต้า เสนอ รายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่วงเวลาของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชน ต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ เมื่อวานนี้เราได้พาคุณผู้ชมไปแอวเมืองเหนือกันมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะเดินทางกันไปที่ภาคอีสาน เพื่อที่เราจะไปติดตามดูกันว่าศูนย์ข้าวชุมชน บ้านกระนังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เขาได้มีการเตรียมความพร้อมในการแข่งขันครั้งนี้มากน้อยขนาดไหน อย่ารอช้า ไปติดตามชมกันเลยครับ
เขาอยากจะผลิตให้เพียงพอ แต่ว่าบางประเทศก็มีข้อจำกัดที่ดินไม่พอบ้างมีภัยธรรมชาติบ้างอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยเจอ ไต้ฝุ่นปีละห้าเดือนแรกเนี่ยเรายังเป็นที่หนึ่งอยู่ แต่ก็ยังไม่น่าภูมิใจเท่าไหร่ เพราะว่าเรามี
หลังจากทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกันนังจังหวัดบุรีรัมย์กลับจากการสัมมนาโครงการการแข่งขันเกษตรกรปีสองก็ไม่รอช้าเกษตรอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เร่งซักซ้อมความเข้าใจกับสมาชิกข้าวชุมชนบ้านกันนังทันทีเรียกว่าเข้มข้นทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยก็ว่าได้
ที่ช่วงก็จะวางแผนอย่างนี้แหละอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะครับ นี่คือการขั้นตอนการวางแผนไปจนตั้งแต่ผมได้คุยกับคุณเฉลิมพลแล้วเมื่อวานนี้เรื่อง บริหารจัดการกลุ่มเราจะมีอะไรต่อมีอะไรเรื่องกองทุนเรื่อง ว่าสิ่งของที่ทางส่วนราชการมาให้ เราจะทำยังไงเราอยู่ร่วมกันมันมีค่าใช้จ่ายเดินออกจากบ้านก็เป็นค่าใช้จ่ายเป็นอะไรเรียบร้อยก็ทำประชาคมเสร็จอะไรเสร็จในที่ประชุมนี้ เป็นการวางแผน จะใช้เวลาถ่ายทำถ้าถ้าเร็วก็ประมาณนี้แหละชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จ นะถ้าไม่เสร็จก็ตัดใหม่ถ่ายใหม่อะไรใหม่อยู่นี่พูดไม่ถูกไม่อะไรอยู่ประมาณนี้เอาสุทัศน์เชิญ นะ นี่คือเทปแรกของพรุ่งนี้ นะเทปแรกของพรุ่งนี้ นะครับ ทีนี้ เมื่อวานนี่ผมฝากคุณเฉลิมพลมาเยอะแยะเลยผมก็ยุ่งเหมือนกัน เทปสองก็จะเป็นเรื่องการเตรียมดิน เตรียมใครไว้ ที่จะเอาปุ๋ยไปนาเอาฝุ่นไปนาเอาอะไรไปนาทางนี้ลุงล้วนประธาน เอาใส่รถ ไถเดินตามหรือเอาใส่เอาไปไว้นาแล้ว ไม่ได้ออกจากคอกเลยเหรอ เอาไปเก็บไว้เลยเอาออกจากคอกขึ้นได้ไหม มีเหลืออยู่ไหม เอาเอาเอาตอนโกยโกยโกยใส่ปุ้งกีโกยใส่กระสอบแล้วก็เอาขึ้นรถ
ประสบการณ์ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของทีมนี้ ขอบอกเลยว่า ร่วมสิบกว่าปีเลยครับ นับได้ว่าประสบการณ์ของทีมนี้ไม่แพ้ทีมอื่นกันเลย แต่สำหรับเรียลลิตี้เกมเกษตรกรครั้งนี้เป็นครั้งแรกของทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกะนัง แล้วทางสำนักงานเกษตรอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์มีแผนรับมือกับอีกสี่ทีมที่เหลือยังไงบ้าง
ในการแข่งขันครั้งนี้เรา สำนักงานเกษตรอำเภอมีระบบโรงเรียนเกษตรกรที่จะเข้ามาดูแลพี่น้องเกษตรกรสมาชิกโครงการที่เข้าแข่งขันในครั้งนี้ โดยเฉพาะระบบโรงเรียนเกษตรกรนี่เราจะเปิดอบรมห้าครั้ง ระบบโรงเรียนเกษตรกรที่เราเปิดห้าครั้งนี่จะเปิดตามอายุของข้าว เริ่มตั้งแต่การเตรียมดินการบำรุงรักษาการดูแลเรื่องโรคแมลงการเก็บเกี่ยววิทยาการหลังเก็บเกี่ยวจนเสร็จสิ้นโครงการระบบโรงเรียนเกษตรกรห้าครั้งก็จะจบสมบูรณ์นะครับ
เชื่อเลยล่ะครับว่าทีมนี้ติวเข้มกันจริงๆ งั้นเราลองไปถามสมาชิกศูนย์ข้าวแห่งนี้กันหน่อยครับ ว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้าง
ดีใจครับแล้วก็ภูมิใจมากครับ ที่บุรีรัมย์ได้เข้าร่วมโครงการประกวดข้าวชุมชนต้นแบบในครั้งนี้ ดีใจจริงๆครับเพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีโครงการนี้เข้ามาเลยครับครั้งนี้ก็ถือว่าดีใจภูมิใจที่สุดครับผมที่บุรีรัมย์เมื่อถ้าเป็นชุมชนต้นแบบตรงนี้ทำมานานแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปในจุดนี้แต่ถ้ามาจุดนี้ก็คือว่าจะทำให้ดีที่สุดครับมั่นใจเต็มร้อยครับ
แต่เมื่อดูจากสภาพอากาศแล้ว เหมือนฟ้าฝนจะไม่เป็นใจซะแล้ว อ้าว เดินกันฝุ่นตลบ เอ๊ะเขาเลี้ยงควายไว้ไถนาหรือเนี่ย โอ้โห ดูจากสภาพดินแล้ว เป็นดินร่วนปนทรายซะด้วย แต่สิ่งเหล่านี้คงไม่เป็นอุปสรรคกับทีมผู้เข้าแข่งขันจากแดนอีสานใต้เป็นแน่
ครับเรื่องปัญหาผมว่า มันตอนนี้ยังคงไม่มีอะไรนะครับก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำ เรื่องฝนฟ้าอากาศไม่ถูกต้องตามฤดูนะครับหลังจากนั้นก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง ของแมลง นะครับเรื่องโรคระบาดของข้าวนะครับอันนี้ก็อาจจะมีขึ้นเรายังยังไม่ทราบว่าแต่ละปีนั้นมันจะมี ปัญหาในเรื่องอะไรบ้างนะครับ
เรื่องฝนแล้งคงไม่เป็นปัญหาของทีมนี้หรอกครับ ก็เห็นแล้วว่าพื้นที่ปลูกข้าวของชุมชนบ้านกันนังเขาอยู่ในเขตชลประทานซะด้วย แล้วสมาชิกท่านอื่นคิดว่ายังไงบ้างครับ
ส่วนมากเลยจะเป็น ฝนแล้งกับการระบาดของโรคอาจจะมีบ้างครับแต่จุดนี้คือเราทำนามานานแล้วครับไม่น่าจะมีปัญหาเราแก้ไขได้ โดยเฉพาะถ้าเป็นแหล่งน้ำนี่เราจะมีแหล่งน้ำถ้าแล้งนี่เราจะมีชลประทานเปิดมาได้ จะควบคุมตรงนี้ได้อยู่ครับ
เชื่อแล้วครับว่าทางทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกันนังจังหวัดบุรีรัมย์เขาพร้อมรับมือทุกสถานการณ์จริงๆครับ แล้วปีนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างล่ะเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับก็ทีมนี้เขามีที่ปรึกษาจากศูนย์วิจัยข้าวนครราชสีมาเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิด
ค่ะก็ปีนี้นะคะเป็นสภาพที่ต่างจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็เจอฝนแล้งเหมือนกันนะคะแล้วก็เจอน้ำท่วมในช่วงจังหวะที่ข้าวเราไม่ต้องการน้ำปีนี้ก็เป็นสภาพที่น่าเป็นห่วงก็คือ ฝนน้อยนะคะแล้วก็ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ดีนะคะก็หายากฉะนั้นเกษตรกรจะต้องมีการวางแผนนะคะในการปลูกข้าว ให้ลดต้นทุนได้ใช้เมล็ดพันธุ์น้อยๆนะคะเราก็จะนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะเข้ามาร่วมในการปลูกแล้วก็การดูแลรักษาก็จะมีการอบรมให้ความรู้ให้เขาสามารถที่จะปฏิบัติลดต้นทุนได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของโรคแมลงเนี่ย ทางกลุ่มนี้ก็มีความรู้ในเรื่องของการทำชีวภัณฑ์อยู่แล้วนะคะก็เรื่องนี้ไม่น่าเป็นห่วงค่ะ
แหมก็เพราะมีกุนซืออย่างอาจารย์แหม่มกัญญาวีจากศูนย์วิจัยข้าวมาดูแลกันขนาดนี้เลยช่างอบอุ่นซะจริงๆอ้าวเมื่อได้ยินอย่างนี้แล้วท่านประธานช่วงสมอ่อนต้องรีบวางแผนงานแบบด่วนๆๆเลยนะครับก็อาจารย์เขาฝากบอกมานะเนี่ย ถึงแม้อุปสรรคจะมากมายแค่ไหนทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกันนังจังหวัดบุรีรัมย์เขาสู้สู้สู้กันอยู่แล้ว The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับเข้ามาสู่การแข่งขันการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีมจากบุรีรัมย์นั้นเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่มีประสบการณ์จากการแข่งขันเมื่อปีที่แล้วถึงแม้ว่าพวกเขาจะพลาดตำแหน่งแชมป์ไปแต่ว่าพวกเขาก็ยังคงฮึดสู้ซึ่งสำหรับปีนี้นะครับพวกเขาขอกลับมาร่วมชิงชัยขอทวงตำแหน่งแชมป์อีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้พวกเขามีการประชุมวางแผนและเตรียมการต่างๆอย่างไรกันบ้างไปติดตามชมกันครับ
ในเช้าวันนี้ก่อนที่จะมีการประชุมวางแผนงานกันพี่ช่วงสมอ่อนพร้อมด้วยสมาชิกทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกันนังจังหวัดบุรีรัมย์ผู้เข้าแข่งขันเรียลลิตี้เกมเกษตรกรปีสองและชาวชุมชนบ้านกันนังก็พากันมาร่วมในพิธีกรรมครั้งนี้ด้วย
ลูกหลานวันนี้ก็มาขอพรนะครับ คุณปู่ตานะครับ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในบริเวณหมู่บ้านนะครับและบริเวณ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับวันนี้ ก็ลูกหลานมาขอพรนะครับในการประกวดในครั้งนี้ ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นะครับแล้วก็อย่ามี
พิธีกรรมที่ชาวบ้านทำอยู่ในขณะนี้เพื่อเรียกขวัญกำลังใจให้กับคนในหมู่บ้าน
อันพยันอันตรายใดๆ ขอ
ภาษาถิ่นบุรีรัมย์เขาเรียกพิธีกีรรมนี้ว่าพิธีเซนตาจะสระ
ให้ ม แต่ความสุขความเจริญ นะครับในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับขอให้
เมื่อได้กล่าวขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการบวงสรวงศาลปู่ตา
ลูกหลานของเรานะครับ ได้
เราทำอะไรมีอะไรที่มาลงที่บ้านเราและต้องบอกท่าน คือเป็นศาลประจำหมู่บ้านและเปรียบพูดง่ายๆว่าเป็นทางวิชาการนิดหนึ่งคือศาลหลักเมืองของประจำเมืองแต่ละเมือง ครับเวลาเรามีอะไรก็ต้องบอกกล่าวแกว่าได้รับรู้ถ้าลูกหลานทำอันนี้ตรงนี้นะให้แกช่วยให้ เสร็จ มีอะไร เรียบร้อยกับการไม่มีอะไรปัญหาอะไรกันมาคือก็ได้บนบานเอา รำเรมารำถวายแก่ท่าน
ทางซึ่งทางชุมชนบ้านกันนังจังหวัดบุรีรัมย์เขาเรียกการแสดงนี้ว่าเรือมอันเรเป็นการละเล่นที่นิยมเล่นหลังเสร็จสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยวของชาวไทยเชื้อสายเขมร ที่สำคัญหาดูได้ยากมากครับถือได้ว่าเป็นอัตลักษณ์ของผู้คนในแถบอีสานใต้นะครับเนี่ย พอจบการแสดงแล้วชาวบ้านก็จะพากันลงขันเพื่อนำเงินที่ไปทำบุญหรือสร้างสิ่งปลูกสร้างให้กับชุมชนต่อไปและนี่ก็แสดงให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีกันในชุมชนด้วยนะครับ เอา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 แล้วพี่ช่วงเข้าไปไหนซะแล้วล่ะหรือจะไปประชุมวางแผนกันหมดแล้วรีบรีบตามมานะครับสมาชิกทั้งหลาย
อันดับแรกนะครับ
นั่นไงล่ะหัวหน้าทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกันนังอยู่นี่เอง
ข้อที่หนึ่งการเตรียมดิน นะครับเตรียมดินนั้นเราก็จะเริ่มเตรียมดินตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า
เราลองไปฟังดูสิว่าทีมนี้ เขาวางแผนกันยังไงบ้าง
มิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การเตรียมดินนะครับก็จะมีการเตรียมไถ กลบตอฟางนะครับหรือจะมีการ ไถ เพื่อ ให้ข้าวรื้อนะครับ ได้งอกขึ้นมานะครับเราก็จะได้กำจัดพันธุ์ปนอีกอย่างหนึ่งนะครับครับในการใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกต่างๆนะครับพี่น้องก็อาจจะมี การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับแล้วก็มีเป็ดไก่หมูต่างๆอันนี้ก็ เอาปุ๋ยตรงนี้นะครับไปลงนา เพื่อจะเป็นการบำรุงดินนะครับการปลูกข้าวหรือใช้เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ นะครับเราก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบมิถุนายนนะครับในปีนี้พวกเราเป็นสมาชิกก็จะใช้เครื่องนี้นะครับ เป็นการทดลองนะครับในการประหยัดเมล็ดพันธุ์นะครับ สี่การตรวจแปลงปลูกซ่อมนะครับเมื่อเรา ได้หยอดแล้วก็อาจจะมีเมล็ดพันธุ์อาจจะไม่ได้งอกนะครับสม่ำเสมอ ก็มีการตรวจแปลงนะครับแล้วก็ ข้าวที่ไม่งอกนั้นเราก็สามารถที่จะนำเมล็ดพันธุ์ไปซ่อมได้นะครับ ในเดือน
โอ้โห ทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกันนังจังหวัดบุรีรัมย์นี่เขามีเป้าหมายที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีแต่จะใช้ต้นทุนการผลิตให้น้อยที่สุดแล้วพี่ช่วงแบ่งงานกันยังไงบ้างล่ะครับ
กลุ่มแรกนะครับก็จะเป็นกลุ่มการไถไถดักครับ การไถดักไถ ต่อซางนะครับที่สองนะครับก็จะเป็นกลุ่มการเตรียมของเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยหมัก ที่สามก็จะเป็นกลุ่มที่เตรียมนะครับ เรื่องของการหว่านการหยอดข้าวครับตอนนี้นะครับพวกเราเองก็ เคยทำร่วมกันนะครับมาหลายปีนะครับผมคิดว่า น่าจะมีความพร้อมนะครับ ตอนนี้ ทุกกลุ่มพร้อมนะครับ
สำหรับพื้นที่นาข้าวของชุมชนบ้านกันนังตั้งอยู่ในพื้นที่เขตชลประทานและสามารถทำนาได้ทั้งนาปีและก็นาปรังโดยจะปลูกข้าวขาวดอกมะลิเป็นหลักซึ่งเป็นพันธุ์ที่เหมาะสมที่สุดกับสภาพดินฟ้าอากาศของภาคอีสาน จากประสบการณ์บวกกับองค์ความรู้ในการบริหารจัดการของท่านประธานช่วงหัวหอกหลักของทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกันนังจังหวัดบุรีรัมย์ ทางทีมงานหวังว่าท่านคงมีอะไรเด็ดเป็นแน่ ต่อไปเราคงต้องลุ้นกันต่อว่าหลังจากนั้นแล้วจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในพื้นที่การแข่งขันแห่งนี้ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับเข้ามาสู่การค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันจากจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีการประชุมวางแผนเตรียมการกันไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่แต่ละคนจะต้องแยกย้ายกันไปประกอบอาชีพของตัวเองซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขากันว่าพวกเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างแต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรที่ไหนอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
ในเช้าวันรุ่งขึ้นทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกันนังมารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อทำการเซ่นไหว้เจ้าที่ไร่นาก่อนที่จะทำการไถกลบตอสั่ง พิธีเซ่นไหว้เจ้าที่ไร่นาเป็นความเชื่อที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษที่เชื่อกันว่ามีเจ้าที่รักษาไร่นาบ้านและลูกหลานของตน
ទូលបបោហូឲ្យពេញផលអនន្តចកវាយានិផានន្តនងច្ឆាមិទុតិយាមពិអនន្តចកវាយានិផានាងតកមិតតិយាមពិអនន្តចកវាយានិបនាងតនងកច្ឆាមិអាយុតកោតនវត្តកោតតោប្រវត្តកោវណ្ណវត្តកោចកវត្តកោហន្តុន្ទុករោខភយាវិរាសោកាសន្តុចបតវៈអនេកាអន្តរាយាពិវនាសន្ទុសេសតិតិកានងសោសភង្ខារតនាគុណទេវតាសំខាន់បំពេញផលគុណចៅអើយបានចុះងាយស្រែងនេះអើយទីตัวตัวบูรับตู้จ้าเจ้าที่เจ้าทางนะก็โมรับตุน โอ้เพลงบัวโบเนอเพลงบัวโบโบคุณเจ้าบ้านเป็นปลอปลน เออมันเยอะ เออทีนี้นาเกิดไงโอ้ยไงโอ้ยจ่อยังไงแซงไงเนี่ย นาเกิดชนะมาโอ้ยปีอะไร เออใครปีมาลงลงถ่ายได้อ่ะ
แต่ทำไมพ่อพราหมณ์ต้องเลือกเฉพาะคนที่เกิดปีมะโรงเท่านั้นด้วยล่ะ และผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้ไถเอาฤกษ์ของฤดูกาลการทำนานี้ก็คือพี่ล้วนสีสวยผู้นำกลุ่มเกษตรกรบ้านกะนังคนนี้แหละ
เลือกคนเกิดปีมะโรงคนปีมะโรงเป็นงูงูส่วนงูมันไม่กินข้าว แต่คนปีอื่นกินข้าว เราทำพิธีเสร็จแล้วเราสบายใจเราไม่กลัวอะไรมีเหตุร้ายเหตุอะไรเกิดขึ้น มันขอฟ้าขอฝนคอย ปีนี้ก็ ไม่ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บ ทำนาให้ปลอดภัยอย่างนี้นะให้ฝนฟ้าตกตองตามฤดูกาลขายข้าวได้เยอะๆ <laughs> ขอให้ผลผลิตได้สูงๆมากๆ
จากพิธีดังกล่าวจะเห็นว่าชาวไร่ชาวนายังคงให้ความสำคัญการเซ่นไหว้ เพราะนั่นหมายถึงความสบายใจของเจ้าของไร่นาที่ได้ทำตามความเชื่อของตน เพราะถ้าไม่ทำการเซ่นไหว้เจ้าที่ให้ได้กิน เจ้าที่จะเบียดเบียนให้ทำมาหากินไม่ขึ้น จากนั้นก็จะมีการนำข้าวปลาอาหารมากินร่วมกัน แล้วจึงค่อยพากันแยกย้ายไปทำงานของแต่ละคน ชาวชุมชนบ้านกระนังนอกจากประกอบอาชีพทำนาเป็นหลักแล้ว ยังมีการทำประมงอีกด้วย โดยหลังจากการลงแปลงนาเรียบร้อยแล้ว ในช่วงพักเที่ยงของวัน จะพากันมาหาปลาที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำชีแห่งนี้
ตรงนี้เป็นอาหารการกินของชาวบ้านตำบลสูงเนินตำบลบ้านปรือ ทำหากินทุกวัน ช่วงหน้าแล้งเป็นสถานที่ของชาวบ้าน คนขยันมันเพียรถ้าคนใครไม่ขยันก็ไม่ได้กินหรอกเจ็ดจากไรทางนามาก็เอามาหาปลากินตรงนี้แหละ เป็นความสุข ในครอบครัวเล็กๆน้อย
ถือได้ว่าวิถีชีวิตที่เรียบง่ายจริงๆนะครับ นอกจากชาวบ้านจะใช้น้ำในการทำนาแล้ว แม่น้ำชีสายนี้ยังเป็นแหล่งอาหารชั้นเลิศให้กับคนในชุมชนอีกด้วย แต่ถ้าอยากได้ปลาจำนวนมากๆ แล้วพี่เขาจับปลากันด้วยวิธีไหนกันล่ะครับ ชาวบ้านแถบนี้จะใช้ตาข่ายขนาดใหญ่ไปขึงไว้กลางลำน้ำโดยที่ปลายด้านล่างมีลูกตะกั่วเพื่อถ่วงให้ตึง และจะใช้ลำไม้ไผ่ยึดและปักลงที่พื้น จากนั้นก็จะช่วยกันหากิ่งไม้มาโยนทิ้งไว้ เพื่อล่อให้ปลาเข้ามาอยู่ แต่ว่าต้องปักตาข่ายไว้เป็นเดือนเลยนะครับ โอ้โห นานเหมือนกันนะครับ เพราะได้เวลาชาวบ้านก็จะรวมตัวกันมาลากตาข่ายที่ล้อมปลา โดยเอากิ่งไม้โยนขึ้นฝั่งแล้วจะให้คนสามสี่คนลากตะข่ายเข้าฝั่งอย่างที่เห็นกันล่ะครับ แล้วเขาได้ปลาอะไรกันบ้าง
นายจะดูอยู่ไหนจะดู นี่ <laughs> ปลากรายใหญ่ห้ากิโล นี่จะดูสองกิโล
โอ้โห ยังมีปลาในธรรมชาติตัวใหญ่ขนาดนี้อยู่อีกหรือเนี่ยสุภาษิตที่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวยังมีอยู่จริงๆนะครับ จากนั้นเมื่อได้ปลามาแล้วชาวบ้านก็จะนำมาแบ่งกันบางคนก็เอาไปขายบางคนก็จะเอาไปแจกจ่ายให้กับญาติพี่น้องเพื่อนบ้าน แล้วแต่ใครจะเอาไปทำอะไรแน่นอนที่สุดเลยว่าลำน้ำชีสายนี้เป็นสายน้ำแห่งชีวิตของผู้คนในชุมชน สิ่งที่ได้มามากกว่าการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำคือการเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน ความสามัคคีของผู้คนที่อาศัยอยู่ตามลำน้ำชี
ทีมจากจังหวัดบุรีรัมย์นั้นถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีความพร้อมในหลาย ๆ ด้านนะครับ ส่วนใครจะได้เป็นแชมป์ของการแข่งขันในครั้งนี้ อย่าลืมติดตามรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่ สอง ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางสถานี Farm Channel เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาและในรายการคนไทยหัวใจเกษตรทางโบเดิร์นไนน์ทีวีเวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที แล้วกลับมาค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
มามาเถิดพวกเรา มาปลูกข้าวกันพี่น้องพ้องไทย ถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจข้าวสายพันธุ์ไทยจะกลับไปดังก้องโลก หมื่นกว่าสายพันธุ์ที่เป็น